안녕하세요. 우리는 여기 농사 여기 소하고요. 우리 태국 여기 있잖아. 누구 와서 저 여기 고맙습니다. 감사합니다.
ครับผมเหลืออีกสักหน่อยนึงครับพี่น้องครับจริงๆแล้วคลิปนี้ผมเสียดายหลายครับจักสีตัดต่ออย่างไรครับยาวอีหลี
แม่ยิ่งลักษณ์นี่ได้นำเขานะครับแม่ยิ่งลักษณ์นำเขาเพิ่งได้มาได้ลูกอยู่กับเฮานั่นตัวหนึ่งนะครับ
อ๋อเพิ่งเข้ามา
แม่นครับเป็นควายน้องเพิ่นฝากไว้ครับตัวนี้นะ
ครับ อ๋อครับ
พ่อล่อท้องแล้วก็ส่งกลับครับตัวนี้
ครับ
ครับเอามาเบิ่งตัวพี่ดีกว่าครับ
เอาตัวนี้คือ ควายบ้านเลยครับนี่
ควายน้อยครับแม่นี่ครับ
แม่ไหม ฮะ
ควายน้อยแต่ว่า ลูกสิใหญ่กว่าแม่ล่ะครับ
เอาคือตัวน้อยแต่พินธนาตัวนี้
ตัวนี้ควายสูง132ครับ
สูง 132
แต่ว่านมเรานี่บ่ธรรมดาเด้ครับเส้นน้ำนมเราบ่ครับใหญ่คักบ่
โอ
นี่แหละคือ้การทรงตัวพันธุกรรมก็คืออยู่ที่น้ำนมเพิ่นหวานนี่แหละครับ
ซี่ให้เบิ่งนะครับมองนี่ครับ
พี่แหละครับ แม่นหมดเลยล่ะครับ
โอ้โห
เส้นบักใหญ่เลยล่ะครับนี่มีแต่
แต่ว่าแม่เพิ่นตัวน้อย
ตัวน้อยครับเพราะว่าเป็นควายยุคโบราณแล้วก็ถูกเลียดชิดมาแม่ทำลูกลูกทำแม่ที่มาอยู่น้ำเฮาได้ลูกตัวนี้ครับตัวที่2ตัวแรกแบ่งออกไปอยู่อำเภอเมืองชัยภูมิครับตัวนั้นใหญ่แห้งครับผสมบิ๊กอุทัยไว้ครับตัวนี้ผมเลยใส่ปากกล้วย
ครับ ใส่ผ้าเบิงลูกเพิ่นนะครับลูกของเพิ่นเลยบ่ครับ
นี่ครับ ลูกของเพิ่นเลยเหรอครับเนี่ย
ใส่ครับ
ไปหาแม่ไปลูกไป
เอามาดูลูก คือว่าแม่บ้านๆนี่เป็นไดเนาะ
อีหลาไปพุ่นไปแล้ว
อันนี้ลูกไผครับ
ลูกป๋ากล้วยครับ
ลูกป๋ากล้วย เฮ้อ เอาคือสีใหญ่ก็แม่เลยครับโอ้ไปแล้วลูกเพิ่นว่า
ใหญ่สิใหญ่กว่าแม่ล่ะครับ
โอ้ด้านหลังนี่พี่น้องครับข้อเพิ่นสิเฮ็ดโล่งไว้ไปนี่เด้
ครับก็คือเวลาเจ็บมุ่นควายนะครับเขาสิใส่รถไถหน่อยเขามาเก็บเลยครับแลนเวียนออกได้ครับ
นะครับ อ๋อครับ
ต รงทั้งหลังนี่เขาก็เก็บไว้ตลอดนะครับ
โอ้ตัวนี้ไหมนะบ่น่าเชื่อไหมลูก
ตัวนี้ที่เด็ดครับอาจารย์ใหญ่ในคอกในฟาร์มเฮาเลยครับนี่
อันนี้อาจารย์ใหญ่เลยเปล่าครับ
อาจารย์ใหญ่เลยครับแม่นี่ หนึ่งการที่เฮาเฮ็ดงัวเฮ็ดควายนี่เฮาเฮ็ดเท่าที่ต้นทุนเจ้าของมีตอนนี้กระแสงัวควายมันมาแห้งพร้อมอีกอย่างหนึ่งผมอยากให้พี่น้องมองเห็นว่าอย่างหน่อยๆงัวควายโบราณตัวน้อยๆนี่ก็มีสิ่งดีๆเพิ่นซ่อนอยู่ในตัวเพิ่นไว้เพราะว่าแต่ก่อนเฮาบ่รู้พันธุ์ประวัติเพิ่นที่ชัดเจนว่า
อืม
เพิ่นไปถึกเลือดชิดมาแต่ยามใด
ครับ
แล้วเฮามาใส่พ่อพันธุ์สายต่างพ่อพันธุ์ยุคพัฒนาขึ้นมานี่ยีนที่ดีๆเพิ่นซ่อนไว้นี่เพิ่นเอาออกมาให้ลูกเพิ่นแต่ละตัวที่อยู่ในฟาร์มเฮาก็คือเป็นการตอบโจทย์ได้ดีนะครับอยู่นี่นะครับแม่พันธุ์แม่นี่ต้นทุนก็บ่สูงนะครับ
โอ้โห อืมอืมอืม ครับผม อันนี้แม่ลูกบ่ครับนี่
อันนี้แม่ลูกครับ
โอ้โห
อันนี้แม่บานเย็นนะครับเป็นลูกสาวของเงินอุทัยลูกเพิ่นนี่คือลูกสาวป๋ากล้วยนี่ครับลูกสาวป๋ากล้วยตัวนี้ครับ6
โอ้
เดือนแล้วครับ
6 เดือน
6 เดือนน้อยๆแล้วครับ
เกือบใกล้แม่เลยครับนี่โอ
แมนครับ
้
เป็นควายสีแปลกในยุคนี้ครับเป็นควายนาคก็ว่าได้
ครับ ฮึ อ๋อสีนาค
โบราณเพิ่นเอิ้นมาสวยเลยครับลูกเพิ่นมาดีกำเนื้อโครงสร้างแข้งขาหน้าตาสวยครับแม่นี่อยู่นี่เฮาบ่ใส่คำว่าขายเฮาใส่คำว่าแบ่งปันแบ่งปันสำหรับคนที่จะไปซอยเฮาพัฒนาต่อยอด
อือหือ ครับ
ให้ควายมันพัฒนาดีขึ้นจังซี่นะครับ
ตัวใดนะครับที่เพิ่นสิไปอยู่เขาวงอ่ะ
โตฟังพุ่นเมื่อกี้นะครับ
ตัวน้อยมันวะครับ
ตัวน้อยครับตัวผู้ครับ
ครับ
ไปอยู่กับคุณหมอเพิ่นนะครับเพิ่นมาจีบครับ
พิจารณาขายหลายไปใดตัวนั้น
ตัวนั้นผมแบ่งให้เล่าเนาะครับในราคาที่ว่ามันยังจับต้องกันได้อยู่นะครับในฟาร์มใหญ่ๆก็ได้อายุก็ประมาณ10
อายุ
เดือนถึง11 เดือนหรือปีหนึ่งผมจะแบ่งออกไป
เป็นตัวผู้
ตัวผู้ครับ
ครับผม
450,000 ครับ
450,000
450,000 บาทนะครับ
โอ้โห
ยานมจับมาดีแน่นอนควายตัวนั้นกระดูกแข้งขาบ่ต้องห่วงครับใหญ่ใหญ่เลยแหละหน้าตารอพร้อมครับ
ตัว อื ม อืม ครับหลายๆตัวครับอยู่นี่ครับผม
ตัวนี้ว่าสิเก็บพุ่นละครับเนี่ยตัวนี้นะ
<laughs> เอาโอเคครับผมใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้ว
ครับผม อันนี้แม่พันธุ์สายอีสานบ้านๆคือกันครับแม่นี่
นี่ แม่สายอีสาน
แต่ว่าให้ลูกเด็ดขาดครับลูกเพิ่นตัวแรกชื่อว่าใบก้อนเนาะผมแบ่งไปตอนนี้เพิ่นไปเปลี่ยนชื่อเป็นไหมแก้วไหมแก้วหรือไหมฟ้านี่แหละครับของ
อันนี้ลูกเพื่อนบ่ครับ
แม่นครับลูกเพิ่นได้7 เดือนแล้วครับ
โอ้โห
ลูกเพิ่นนี่เป็นลูกเพาะที่ผมบีดออกมาอีกตัวหนึ่งคือเป็นลูกของพ่อพันธุ์ที่ผมแบ่งออกไปแล้วคือเป็นลูกของก้าวไก่
ครับ
เป็นสายหลานของแก้วฟ้าตัวนี้ก็ได้
จำเป็นบ่ว่าเฮาต้องไปซื้อแม่พันธุ์แพงๆตัวใหญ่ๆสูงๆเอามาบีดเอามาหยังจังซี่ไหมครับพี่ธนาเบิ่งจังไดมองจังได
ผมอยากให้พี่น้องคิดแบบนี้ดีกว่าว่าถามเจ้าของก่อนว่าเป้าหมายที่เจ้าของอยากได้อยากเลี้ยงวัวเลี้ยงควายน้ำเพิ่นอยากเลี้ยงเพราะหยังอยากเลี้ยงน้ำกระแสบ่หรือว่า อยากเลี้ยงเพื่อการพัฒนา ผมว่ามองทุนในกระเป๋าเจ้าของน้ำเรา เวลามันอันนั้นมามันสิบ่ได้บาดเจ็บหลายควายพัฒนาเอาควายทุกตัวมีดีแล้วก็มีด้อยนะครับเฮาบ่ได้เริ่มจากศูนย์เพราะว่าเฮามีต้นทุนซ้ำนี่เฮาก็ซื้อซ้ำนี่เข้ามาก่อนหาพอนำเสือที่ว่ามัน
อือฮึ
โอเคมันเชื่อถือในเรื่องพันธุกรรมหรือว่าลองเอามาผสมมังกรขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งเฮาค่อยเอาลูกควายชั้นพัฒนานี่ขึ้นมาผสมอีกไปมันใช้เวลาบ่หลายปีดอกครับหาเป้าหมายเจ้าของให้มันเจอว่าง่ายๆเถอะครับถ้าเพิ่นบ่อึดเงินหรือว่าเงินเพิ่นมีต้นทุนหลายก็จังค่อยหาแม่พันธุ์ที่ว่าเกรดดีๆจักหน่อยนึงล่ะครับมาพัฒนาเอาอย่าเลียนลัดอย่าย่างข้ามขั้นตอนครับ การบีดเนี่ยก็คือบอกง่ายๆว่าเป็นการเดาน้ำในจินตนาการเจ้าของเนาะครับเนาะเฮาต้องมีเป้าหมายแล้วก็การที่จะเฮ็ดอย่างอย่างเฮาต้องมีเป้าหมายแล้วก็เชื่อมั่นเจ้าของผมได้ว่ารอบนี้เฮาสิบีดแม่นี่สมมุติว่าแม่นี่เอา
ครับอือฮึ
หน้าตาก็โอเคสวยอยู่ดอกแต่ว่าสิมาด้อยเลี้ยงหลังแอนท้ายตัดเร็วเฮาก็ไปหาเก็บรายละเอียดพ่อพันธุ์ที่เฮาจะเอามาผสมว่าพ่อพันธุ์ตัวนี้การใจลูกนึงเขาเก็บหลังได้ยัดมูลกำเนี่ยเขาหลังยัดมูลกำเนี่ยเขาบั้นท้ายสร้างกระดูกโครงสร้างใหญ่เฮาก็เอารอบนี้ก็ลองเอามาบีดเอามาแมทกันลองเบิ่งนะครับมันสิออกมาตามจินตนาการที่เฮาฝันหรือเฮาเฮ็ดบ่
ครับ อือฮึ แสดงว่าแม่ท่านแต่ละตัวบางที่เฮาก็ใส่พอพันธุ์
อยู่นี่ผมใส่คำว่าผมเป็น breeder เนาะครับเนาะ
ครับ
ผมสิใส่พ่อพันธุ์อยู่ทั้ง ผมเก็บไว้ในถังอยู่ประมาณ25ตัวรวมทั้งตัวหมูขาวนี่ล่อน้ำเสือก็คือจะเป็นตัวที่ 26นักพัฒนาเนี่ยเขาต้องเปิดใจ
อ๋อ อือฮึ
เขาต้องเปิดใจเจ้าของออกมาว่าเขาอย่าเชื่อมั่นว่าควายอยู่ในฟาร์มว่าจังผมมีป๋ากล้วยกับหมูขาวบ่แม่นมารอบใดผมก็จะเอา2ตัวนี้ผสม
อือฮึอือฮึ อือฮึ
ผมเปิดใจให้กับทุกพ่อพันธุ์นะครับพ่อพันธุ์มีดีแล้วก็มีด้อย
ในประเทศไทยเฮานี่เนาะโอ้เข้าใจแล้วครับ
แม่นครับ มันมีดีแล้วก็มีด้อยเฮาเอามาพัฒนาใส่แม่พันธุ์ของเฮาเบิ่งว่าลูกรอบนี้เอามาแมทกันเบิ่งนี่มันผ่านบ่บ่ผ่านเฮาก็เอาพ่อใหม่ลงเลยคือการพัฒนาคือการค้นคว้าเด้ครับเฮาต้องคิดแบบนี้ดีกว่าครับถ้าสำหรับเพิ่นผู้บ่มีใจรักหรืออยากเลี้ยงในกระแสซื่อๆผมว่ามันยังสิบ่ทันเห็นผลผลิตดอกครับเพิ่นสิเบื่อก่อนจังซี่นะผมอยากให้นิ่งๆเพราะว่าการพัฒนางัวควายนี่มันใช้เวลาโดนครับใช้เวลาหลายปีกว่ามันจะได้สำเร็จได้เด้ครับมันบ่แม่นว่าเฮ็ดง่ายๆอย่างน้อยๆต้องมีต้นทุนของทางหัวใจว่ามีความอดทนมีความเพียรกับเขานำครับเพราะว่ามันใส่ทุนหลายนะครับอยากฝากจุดนี้ไว้นำกับพี่น้องนะครับตัวนี้คือแม่ท่อฝันนะครับอันนี้เป็นแม่เงินนะครับเป็นแม่ของท่อฝันเป็นแม่ของเจ้าทอฝันนะครับ
ครับ โอ้ สุดยอดสุด ทอฝันที่กำลังดังนะครับเป็นควายแชมป์แม่นบ่ครับนี่ทอฝันนี่
แม่นครับ ลูกด้วยลูก แม่นครับ
เออครับ
มาลาลูกด้วย
อ๋อเป็นแม่เพิ่นบ่ครับนี่
แม่นครับเป็นแม่เลยครับ
เฮ้ยอยู่ฟาร์มนี่คือมีของดีเก็บไว้หลายแท้
มันก็แต่ยุคแรกๆพุ่นเนาะครับ
ฝั่งนั่นกับแม่ของสร้างอุดร
สร้างอุดรครับ
ฝั่งนี่กับแม่ท่อฝัน
แม่ทั้งใบอยู่กับเสียเฉียดครับเรื่องไว้เป็นหญ้าฟาร์มซื่อๆดอกครับ
อ๋อ <laughs> นี่ครับผม
<laughs> หาเทียมีข่าวดีจักหน่อย
นี่ครับหมดแล้วครับผมอันนี้ก็เป็นเผือกเนาะ
ครับผม สายเผือกครับเผือกแม่ลูกครับตัวบ่ใหญ่ดอกครับแม่พันธุ์เนาะแต่ว่าเบิ่งการให้ลูกครับเบิ่งว่าน้ำนมดีบ่ดีก็คือเบิ่งเอาในจุดนี้มันสิถ่ายทอดมายังชั้นลูกครับคนโบราณสมัยตะกี้ก็บ่ได้ผู้ใหญ่ดอกครับ
ครับ เต็มอิ่ม อันนี้ ตัวผู้ตัวแม่ครับ
ตัวเมียครับ
เอาหน้าตาเพิ่นก็ดีแท้
สวยครับต้องบอกเลยว่าตัวนี้เป็นลูกพ่อพันธุ์เก่าผมที่อยู่ในฟาร์มสมัยผมเพชรตั้งแต่ปี54 55พุ่นนะครับเป็นซื้อเจ้าอัศวินนะครับสมัยนั้นนะครับเบิ่งลังนมแม่เพิ่นครับ
ครับเลย เพิ่น
140เด้อครับเบิ่งนมเพิ่น
บ่ให้เนาะครับเนาะ
บ่ครับบ่ให้เบิ่งนมเพิ่นนั่นกันให้ลูกครับนมเพิ่นใหญ่แห้ง
เดี๋ยวผมขออนุญาต ขยายเบิ่ง โอ
แล้วนมหวานพร้อม้
เดี๋ยวผมสงสัยครับว่านมหวานครับพี่นะ
แม่นครับสายน้ำนมใหญ่
อ๋อ บ่แม่นว่าเฮาลองซิมเบิ่งบ่แม่นเด้
บ่ครับนี่คือเส้นน้ำนมเพิ่นครับเส้นน้ำนมใหญ่แห้งครับแม่นี่ก็ได้
อ๋อไขมันนมสูงเพิ่นว่านมหวาน
นี่ครับ แม่นครับ
ผมนึกว่าสิขอชิมเบิ่งสักหน่อย
<laughs>
ครับขออนุญาตส่งท้ายครับกับพี่น้องเกษตรกรที่มีความคิดที่อยากเลี้ยงควายนะครับผมอยากให้เลือกแม่พันธุ์ที่เป็นเหล่าไทยเหล่าเก่าเนื่องจากว่าควายไทยเป็นควายที่ใหญ่ที่สุดในโลกว่าก็ได้ครับเพียงแต่ว่าควายไทยนะครับถือปรับปรุงพันธุ์โดยการผสมพ่อผสมแม่โดยการผสมในเครือญาติก็เลยตัวน้อยนะครับอย่าถิ่มควายไทยที่ตัวน้อยๆอยากให้อนุรักษ์ไว้แล้วมานำมาปรับปรุงกับป๋ากล้วยจังเสียครับหรือพ่อพันธุ์หลายๆตัวที่มีในประเทศไทยครับแล้วให้เบิ่งที่ลูกครับบ่ให้เบิ่งที่แม่อยากให้เบิ่งพันธุกรรมที่ถ่ายทอดออกมาฝากน้องๆพร้อมที่เรียนนะครับเข้าใจเรื่องการปรับปรุงพันธุ์จักหน่อยบ่แม่นว่าสูงยาวเข้าดีนะครับเฮาต้องเบิ่งลักษณะการถ่ายทอดลูกพร้อมครับ
แม่นครับ อยู่นี่ผมสิเน้นเรื่องหญ้ากับฟางแห้งเป็นหลักเนาะครับ
ครับเป็นหญ้าสดบ่ครับ
ส่วนหลาย หญ้าสดครับเพราะว่าแปลงหญ้าเฮาเพียงพออยู่ครับ หญ้าสดเฮานะ
พื้นที่ทั้งหมดนี้เท่าไหร่ครับอยู่ในนี้
78 ไร่ครับ
78ไร่
ครับผม
นะครับเป็นถือว่าเป็นโคกบ่ครับหรือเป็น
เป็นโคกหินแห่เลยแหละครับเป็นโคกดินหินลูกรังครับ เฮาก็มาปรับภูมิทัศน์เจ้าของเฮาก็มาเฮ็ดหลายอย่างผสมผสานแปลงนาบ่อป่า
ครับ
สวน นะครับแล้วก็แปลงหญ้า กับเลี้ยงควายครับแปลงหญ้าเฮานี่อยู่ประมาณ40ไร่ได้อยู่ครับ
40กว่า40ไร่
ครับ
แล้วเฮาได้ปล่อยเพิ่นแทะเล็มบ่หรือว่าเฮาตัดออกมาครับ
ปล่อยแทะเล็มครับแปลงปล่อยแทะเล็มก็มีนะครับแล้วก็เฮาก็
แรงๆ
ตัดเอารถช็อปไปช็อปเข้ามาให้กินยามมื้อแลงนะครับ
อ๋อนี่ครับผม
รถช็อปไปเข้ามาให้กินยามมื้อแลง
แล้วมีบ่อน้ำมีหยังให้เพิ่นได้แช่
มีบ่อน้ำให้เพิ่นได้นอนครับ
อ๋อเดี๋ยวสักหน่อยก็สิได้เอาไปแช่บ่ครับนี่
แม่นครับผม
โอ้ครับสิได้เห็นภาพตัวสุดท้ายนี่ครับนี่ที่กำลังรูปนี่คือผู้ใดครับแนะนำให้พี่น้องฮู้จักนะครับ
เดี๋ยวอีก ครับผม ตัวนี้หมูขาวครับตัวนี้หมูขาวพอพันธุ์ครับพ่อพันธุ์สายตังอีกตัวหนึ่งครับ
หมูขาว อายุหลายวันแล้วครับนี่
3 ปีครับ
3 ปีเป็นเพิ่นเป็นลูกไผครับนี่
เป็นลูกเพาะสายตังของป๋ากล้วยกับแม่ทั้งเผือกครับ
อ๋อแม่ทองเผือกทางโน้น
ครับผม
แล้วก็ของป๋ากล้วยลูกออกมาเลยเป็นเผือก
ครับแม่ก็อาจจะบ่ใหญ่หรอกครับแม่สูงเลย142นะครับ
อันนี้คือเพิ่นคือสุดๆเลย
ใหญ่ครับตัวนี้
นิ่งเชื่องมากคาดหวังว่าจะได้ตัวนี้ครับ
ครับ 3 ปีครับ ตัวนี้อยากเฮ็ดเป็นลูกเพาะสายตังคือเป็นดอนอยากพัฒนาไปร่วมกับหมู่พี่น้องเพิ่นเพราะว่าประชากรควายเผือกควายดอนบ้านเฮานี่มันหน่อยครับ อยากเฮ็ดเป็นควายไทยอีกสายหนึ่งเกิดมาแต่บรรพบุรุษก็คือควายดอนอยากอนุรักษ์ซอยกันไว้นะครับ
ใหญ่เนาะใหญ่เนาะ
ใหญ่มีนะมีโอกาสใหญ่ไปหลายกว่านี้แต่ว่าขาใหญ่ก็พอแล้วครับตอนนี้
ขาใหญ่ครับโอ้โห
ขาใหญ่แห้ง นะครับ
มีไผมาขอไปครับนี่มาขอแบ่งปันพี่ธนาบอกสิไหม
มีหลายคนอยู่ครับมีหลายคนอยู่ครับ
ฮะ มีคนห่วยว่าครับนี่
มีครับ
ว่าเสื่องไว้นี่
ครับตัวนี้ผมอยากขอเก็บเป็นพ่อพันธุ์สายตังอยู่ในฟาร์มอีกสะตัวหนึ่ง
เก็บไว้ก่อนเนาะ
แม่นครับ
<laughs> ผู้ใดมักควายนะครับอนุรักษ์ควายไทยนะครับต้องอยู่นี่เลยนะครับผมวันนี้ขอบคุณพี่ธนาเลยครับผม
ผู้ใดสนใจอยากเข้ามาชมมาเบิงฟาร์มเฮามาขอคำแนะนำหรือว่าอยากมาปรึกษาเฮาก็สิให้หมดทุกอย่างโดยที่บ่กักไว้ว่าสิ่งประสบการณ์ที่เฮาเรียนรู้หรือเฮาเฮ็ดขึ้นมาโดยตัวเฮาเองนี่ว่าเฮาบกพร่องตรงใดแน่เฮาสเปะสปะมาหม้องใดแน่อยากให้หน้าใหม่เพิ่นได้มีโอกาสเข้ามาเรียนรู้แล้วก็เอาไปใช้กับฟาร์มเพิ่นนะครับว่าจุดใดมันดีมันหยังก็คือยินดีให้คำปรึกษานะครับโทรมาหาผมก็ได้นะครับ 092-850-3021 หรือผู้ใดอยากได้น้ำเชื้อ ไปใส่กับแม่ควายของท่านไปพัฒนาแม่ควายของท่านกะผมก็ยินดีแบ่งปันนะครับ ในราคาหน้าฟาร์มก็คือหลอดละ500นะครับ
อันนี้เนาะของป๋ากล้วยเนาะครับ
ครับผมปลากล้วยนะครับ ในราคาหลอดละ500นะครับถ้าเป็นชุดก็12หลอด 5,000 บาทนะครับ เราอีก บ่นานนะครับก็ยังมีอีกพ่อพันธุ์สายต่างคือหมูขาวนี่ ล่อเบิ่งน้ำเชื้อเพิ่นแข็งแรงแล้วเฮาก็สิ ส่งต่อพันธุกรรมไปอีกทีนึงนะครับ
อยู่ด้านหลังเลยครับอยู่ด้านหลัง
แม่นครับนี่คือหมูขาวนะครับจังใดก็ ขอบคุณหลายๆครับ เจ้าของของยูทูบเบอร์ของ
BAOKASET ครับ
บ่าวเกษตรนะครับ ขอบคุณหลายๆที่เพิ่นให้โอกาสเกษตรกรรากหญ้าได้มีโอกาสได้เปิดเผยแพร่ให้กับคนเลี้ยงควายได้รู้จัก ฟาร์มผมอีกฟาร์มหนึ่งครับ
ผมมีแฟนคลับเป็นคนเกาหลีเด้เบิ่งอย่างครับโอเคครับผม
ครับ ครับ 안녕하세요. 우리는 여기 농사 여기 소하고요. 우리 태국 여기 있잖아. 누구 와서 저 여기 고맙습니다. 감사합니다.
หมอเดชแปลนะครับผม
<laughs>
หูจะแต่อันยองเซโยแหละครับผมขอบคุณพี่ธนาครับผมสวัสดีครับ
ผมบอกว่าผม มีฟาร์มอยู่ในประเทศไทยนะครับ ผมบอกเป็นภาษาเกาหลีนะครับ ว่าผมมีฟาร์มอยู่ในประเทศไทย หรือผู้ใดอยากมาเที่ยวมาหยังว่าผมก็ยินดีนะครับสำหรับคนเกาหลีคนต่างชาติจังซี่นะครับ ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณพี่ธนาครับผมขอบคุณที่ตามชมคลิปBAOKASETคลิปนี้ครับผู้ใดถึกใจก็กดไลค์กดแชร์ได้นะครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับพี่ธนาครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ